ครับ สวัสดีครับ ครับ วันนี้พบพ้อกันตอนเช้าครับ สิ9 โมงแล้วล่ะครับ สิ9 โมงแล้ว นี่ครับ แองกัส ลูกของแม่ตัวนี้ฮะ แม่ของแม่ของแม่แม่เป็นแม่ไทยนะครับ แม่แองกัสเป็นแฝดนะครับ แฝด ครบ6 เดือน ครบ6 เดือนเมื่อนี้พอดีครับเนี่ย ครบ6 เดือนแล้วครับเนี่ย แฝดสองตัวตัวผู้นะครับ ตัวผู้ทั้งสองตัวเลยนะครับ ที่เบิ้งคลิปเก่าๆก็ย้อนกลับไปเบิ้งคลิปเก่าๆได้ครับ ตอนเกิดใหม่ๆนะครับ ตอนนี้ครบ6 เดือนพอดีแล้วครับเนี่ยครับ ดื้อขนาดนั้นนะ เออ มักชนขา มักดันกัน มักหยอกนะครับนะ ก็อยากปล่อยออกไปอยู่ครับนี่ ผู้ใดสนใจก็ ติดต่อเข้ามาได้ครับนี่สองตัวนี่ ออกไปปล่อยออกไปพร้อมกันเลยตัวผู้ทั้งสองฮะแองกัสนะครับ แองกัส ทั้งพุ่นก็ แองกัสเพื่อนครับ นั่นฮ้องแล้วเฉาก๊วย เฉาก๊วยอยากกินหญ้านะครับ เป็นลูกแรกเป็นเอื้อยของสองตัวนี้ครับ ตัวนั้นเป็นตัวแม่ครับ เอื้อยของสองตัวนี้ครับ ตัวนั้นออกตัวเดียวนะครับ แล้วก็ น้ำตาลนี่ตัวหนึ่ง น้ำตาลนี่ก็แองกัสนะครับแองกัสลูกผสมมาเป็นแองกัสนะครับ แม่เขาเป็นมีเขาเพิ่นก็เลยมีเขาเพื่อนนะครับ นะครับ แม่เพิ่นมีเขาก็เลยมีเขานะครับ แองกัสคือกันก็ สามตัวนี่ตัวน้ำตาลเอ้ยตัวสีน้ำตาลเนี่ยไอ้อีสานี่สากับ น้ำตาลตัวสีดำยกขางยกวงแดงนะครับ แล้วก็เฉาก๊วยนะครับ ผสมไว้แล้วครับ ทั้งสามตัวนะ ก็สถานะท้องทั้งสามตัวแล้วครับเนี่ยก็บ่ได้ปล่อยครับสามตัวนี้ นะครับสิปล่อยสองตัวนี้ออกไปตัวผู้นะครับแองกัส6 เดือนแล้วครับ อายุครบ6 เดือนแล้วล่ะ หย่านมได้แล้วนะครับ แต่ตอนนี้ก็ยังกินนมแม่อยู่นะครับ เดี๋ยวสิเอาออกไปย้ายไปไว้นาครับนี่ก็ เสร็จไปแล้วคอกก็สิ ไปเฮ็ดไปเรื่อยๆครับคอกก็ได้ มักหยอกขนาดนี้ครับ มักหยอกครับผู้ใดมักเนี่ยก็เอาไปเลี้ยงครับ เอาไปเลี้ยงครับ นะสูงก็แบบประมาณส่ำนี้แหละครับ สูงแบบส่ำเห็นนี่แหละครับนี่ จับได้บายได้ครับ จับได้บายได้ครับ อยู่กาฬสินธุ์ครับ อยู่อำเภอเมืองกาฬสินธุ์ อยู่เมืองกาฬสินธุ์เลยครับ อยู่เมืองกาฬสินธุ์นะครับ เมืองกาฬสินธุ์นะ มาแล้ว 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 <laughs> อันนี้ชื่ออิหยังก็ ชื่อกาแฟกับชื่อโอวัลตินฮะ โอวัลติน โอวัลติน โอวัลตินมานี่เร็ว จับได้บายได้ครับ ตัวผู้ทั้งสองครับ ลูกผสมแองกัสนะครับ นี่ครับผมครับ <laughs> ดื้อ ดื้อ มากินกล้วยครับ มากินกล้วย ตื่นเช้าขึ้นนี่มาถ่าแล้วครับ มาถ่า ถ่ากินกล้วยแล้ว มาแอ่วกินกล้วย ตื่นแต่เช้าพุ้นออกมาจากคอก แล่นออกมาทั้งสองตัว <laughs> นี่แล้ว นี่แล้ว ตัวนี้บ่แม่นอัน ตรงขาวๆนี่อยู่หน้าผากนี่บ่แม่นปานอิหยังนี่ครับนี่ เพิ่นเป็นแมงมาตอมเพิ่น เพิ่นเลยเป็นผิวหนังนะครับ เดี๋ยวยาทาเดี๋ยวก็หายครับนี่ ตรงขาวๆตรงนี้นะครับ ผิวหนังแมงมีแมงหยังมาตอมนะครับ ก็เลยเป็นจั่งซี้นะฮะ บ่แม่นปานเด้ครับ นี่บ่แม่นปานเด้อ บ่แม่นหน้าแบ้ บ่แม่นงัวหน้าแบ้เด้นะครับ เนี่ย มานี่เร็วเร็วเร็ว โอวัลติน โอวัลติน มานี่เร็ว กาแฟ
ไปนู่น
กาแฟนี่มักหยอกมักตำ
เดี๋ยวเดี๋ยว
กล้วยครับ เอากล้วย มันมักกล้วย เอากล้วยมาล่อนี่เบิด ย่างมาหาเบิด น้ำตาลสงสัยมันหยังน้อวะ นี่ครับ แม่เพิ่นนี่แหละครับ แม่ เนี่ยแม่ครับ แม่สองตัวนี่ฮะ ก็ยังกินนมอยู่ แม่นี่ก็ตั้งท้องแล้วครับเนี่ย ท้องแล้วล่ะ ผ่านสามรอบแล้วล่ะ สามสี่รอบ สามรอบแล้วล่ะครับ สิเข้าสี่รอบแล้วล่ะนะครับ เว้ย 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 อยากออกกล้อง แองกัสนะครับ 6 เดือนนะครับ ตัวผู้ โอ้ ตัวผู้ทั้งสองครับ เป็นแฝดนะครับ แฝดกันนะครับ เป็นแฝดกัน โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ครับ เจอกันคลิปหน้าครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ